โอ้ของแท้ตัวนี้โอ้ของแท้ไว้ ว้าได้แล้วของแท้ครับต้นเล็ก แจ็คพันได้ สักเจ็ด โอ้พ่อพันตัวนี้ พ่อพันพ่อพัน ไม่ พูด <laughs> คือว่าจูงให้เราเนี่ยล่ะ ว่า โอ้ไอ้เราแห้งที่สันหุ่นทหารผ่านศึกมา ไปแล้ว จบการซื้อขายเรียบร้อยสองหมื่นหกพัน สายเนื้อเน้นเน้น
มันนี่แม่คมคมดีคมดีคมงามดีเลย
แล้วเอากินยาได้หลายก็มันก็เต็ม
นะ
หายากนะควายคมงามดีเนี่ย
หมื่นสองพัน
คมงามดี
คมงามดีปวดพ่มหมูจะมาอันซ่อนไหมครับ
ม่านได้ทองได้
อ่ะ
ช่องอีก
สี่เดือน ท้องลูกได้ไหมท้องโมท้องยาได้
อยากแค่บาทละพ่อ
สี่เดือน อยากหมื่นสองพัน
หมื่นสองร้อยโอ้หมื่นสองพัน
สองพันบาท เถือกเพราะว่าสองพันห้าออกสิบ
โอ้นี่ครับนี่นี่นี่
หมื่นสองพันถึกอยากต่อรองได้ มาไม่หำ
หมื่นสองพัน
เออ
แม่ไข่
เออแม่ไข่
พอแล้วว่า
อ่างลางตึงตึง
เบิ่งเอา
อ่า
เพื่อนนึกว่าเสือไปปาดบักม่วงกับพี่
อ่า
<laughs> หมื่นสองพัน
นี่เงินได้เงินได้
อยาก โอ้
พอจะแตะทะยางเงินอย่างเดียว
เงินอย่างเดียว
เออ เจ้าบักเสงสารคามพูด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เสียงโอ้พ่อใหญ่เสียง
เสงเสง
พ่อใหญ่เสียง
มึงที่ละเอาเบิ้งถือได้
เมืองหน้าตาหมื่นสองพัน
ส่วนมาก ต้องกระโทรมาปั๊บตาเต็มแก้มจ้ำ
ท้องสี่เดือน
สองสี่เดือน
โอ้นี่ครับเบื้องเขา
หมื่นสองพัน
สูงกับเราๆเลย
เขาก็ได้ลูกตัวหนึ่งปีละลูกปีละลูกมันจอยมันหิว
ยี่สิบห้า มันจอยมันหิว
มันอึดยา ค่อยมันหนอกเข้าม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 าเชฟซีมา
ในลูกแล้วตัวหนึ่งนี่ครับ
เอาค่อยถึงนี่นะพอจะแตะดิเอฟซีก็ไปได้ตั้งแต่
เอาฝากเบอร์โทรอีกพ่อ
ศูนย์แปดหก สองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งสามพอจะแตะค่อยถือค่อยน้ำค่อยน้อย
นี่เจ็ดตัวละพ่อมือนี่
มื่อนี้ได้เจ็ดได้พวกเมื่อนี้ได้เจ็ด
เจ็ดล่ะ แห้งหลายกว่าอาทิตย์อีก
วันอาทิตย์ได้หา
ปาด
มื่อนี้เจ็ดพิเศษร้านบ่ได้มาน้ำร้านหน่อยวันอาทิตย์จังมาน้ำอยู่โรงเรียนจังมา
พิเศษ โอ้นี่ครับมือนี่
จะขายอีกตัวทุกทายก็เท่าที่ได้ขายแล้ว
เจ็ดตัวนี้ตัวที่แปดนะครับโอ้คักแห้ง
คนไหนแล้ว คนไหนพันหนึ่งแล้ว
ใกล้แล้ว
สิกลับอะไรยังนี่
ตอนนี้ในหมื่นหนึ่งก็อีกพันหนึ่งแม่พองพอแตะแตะ
ควถือควถือ
จูงต่อพ่อจูงต่อ
หมดทองได้สายทองได้
<coughs>
มาแล้วบอกจอย
นะ
ประหยัด
ยันเมียบอกว่าให้ยอมยอมเด้อ
ยัน
บักมี่บ่บักมี่บ่เฮ้ยได้บัก
มันจังได้กับไรหลาย
ยันมันเบิดไว้
มี่บ่นี่
แน่นบ่บ่
อ๋อพอได้บักมี่
โอ้ตัวมามากบ่เอาแต่เสากล้วยเนาะเถอะเนาะ
มาบอกซิดาแทน เอ้างงเลย <laughs> ใส่ไปได้บอกซิดา
ใช้แต่บักซีดาบ่ แต่ว่าคันกินแต่เสากล้วยนี่มันหำใหญ่ดีแต่เสาแก่
นะใส่บักหมี่ <laughs> น่ะ
ไอ้ได้ค่อยใหญ่ผลมันใหญ่
ใช้นมน้ำอยู่บ่ แห้งใหญ่แห้งคึกนะนะเออใส่ลงไปนุ่มหลายๆเนี่ยลองมึงที่ล่ะคันพ่อพ่อใจกับมื้อแรงจะไปกินนมสด
มันมีดอก
เดี๋ยวนมโบดพอดีวะ
อ่ะ นมสดบ่
นมโบดวะ
เห็นไหม
<laughs> บรรยากาศสายเหนือครับตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับวันพุธที่สิบสองครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ นะครับบรรยากาศซื้อขายคึกคักครับมื้อนี้นะครับเต็ม เต็มขอกแล้วครับฟังทางผุดนะครับผมฟังทางขอก สายเหนือขายดีคือเก่าครับ เอาไปเบิงราคาสายเหนือนำกันครับเป็นยังไงครับมื้อนี้นี่ครับผ่านบ่นี่ครับไปเบิงนำกันครับไปครับ โอ้ทางมันขึ้นลุ่มกันคักแน่แท้ตัวเดียว เนี่ยตัวแกเวียดลุ่มก่อยเลย ลุ่มขนาดเลย สายเหนือสายเหนือ
อ๋อสองร้อยก็จากคนเดียว โอ้ยครับ คนแนวนี้ต้องเอาเลย เอาร้อยเอาร้อย เมื่อด้วยกันเองเท้าพร้อมกันนี่ บอกเออร้อยหนึ่งอีนี่ได้มันเบาเรียนได้ เงินสองเงินไปเอาก็ที่เท้าอยู่แล้วเมื่อก่อน เดี๋ยวแพ้หอมบ่บ่อยสองร้อยเบิด โอ้ยสวมก็สิเอาสองร้อย ว่าสิแพ้หอม โอ้ยเทียนว่าสิแพ้
พ่อบ้าน
มันเสียผู้ละร้อยก็บอกกันได้ยินนี่กอมันได้ยินกอมันหาโตบ่ได้ เอามามาสองร้อย ร้อยเดียวให้อยู่ จะได้ก็ทาอยู่แล้ว เพี้ยนได้ โอ้ยบ่พอ
ใช่อะไรนะ ลูกพี่เราคือบอกเทข้าไปบ่อยากจ่ายสิ
เฮ้ยแย่ค่าใบ
นี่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  ตายแล้วนะบอกลูกพี่
โอ้ยสิบ่รอได้อะไร
กำลังซ้อมอยู่
ไม่ได้ค่าน้ำมัน
เออวันนั้นผมโมโหเราไปซื้อซื้อแพงกับ
เอาเจ็ดพันก่อนแล้วทำมันไห้นั่นนะ เอาอย่ามันไห้อีหลีเลย
ไอ้นี่ยังก็บอกแล้วบ่ถึงขนาดท่านไหนว่าเอา
เอาเจ็ดพัน
ผมหาได้ว่า
เอาไปก่อนครับ
ใกล้แล้วตัวสัน เจ้าหวานนะครับ
สองเสียวสองหมื่นเจ็ดครับ
มองเอาเงินเลยเนาะ
สองหกห้า
อืม ใกล้แล้วครับต่างกันต่างกันห้าร้อยสองหมื่นเจ็ดพันเสียเอาเงินเลย อ้วนๆแบบนี้นะครับผมสองหมื่นเจ็ดพัน เวียด แล้วก็ให้แล้วเท่าแก่ก็ให้แล้วยังต่างกันอยู่ สี่ห้าร้อยนั่นละใกล้แล้วละเดี๋ยวเขาก็ยังมาเอาดอกยังหน่อย นี่ครับตัวนี้ครับตรงอ้วนๆแบบนี้ครับสายเนื้อ เน้นๆแข็งๆนี่ครับอ้วนแห้งเนาะ สุดยอดเลยตัวนี้แต่ย้อนเขาแย่งสิ่งกันดอก เดี๋ยวเขาก็ย่างมาเอาจังหน่อย <laughs> นี่ครับ
ดูสีทุ่นแห้งนะขายว่าไหนหรอ
ใกล้เลยวะดิ
เริ่มเงินลอยเลยนะ
เล่มเงินลอยเลยนะครับตัวนี้โอ้อ้วนแห้ง สมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้เอ้าสองหมื่นเจ็ดพันเอาเงินเลย อันนี้ราคาซื้อขายเลยล่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเอาจังหน่อย
ซื้อในบ้านเท่ากับสองหมื่นหก
เออ
หกพันหาว่าได้ค่ารถนะมันจะเอาเจ็ดพัน
ซื้ออยู่บ้านมาสองหมื่นหก นี่ไม่ระเบียนเขาเขาหมักตัวนี้ เขามาหนีเหรอครับตัวนี้เขาหมัก เอาเนี่ยแหละครับ ซื้อที่บ้านมาสองหมื่นหก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ครับ เบิ่งเอาแล้วก็ผู้ใดอยากมาขายเองเขาก็จ้างเพิ่นรถแก่มาเขาก็มาขายเองคือจังซี่ล่ะ เขาก็ลุ่มต่อเบิ่งตัวใดก็มันอ้วนนี่ล่ะเขาจังมัก ขายดี เบิ่งครับโล่งเลย ขายเบิดเลย มาบ่ทันครับขายดีหลาย ขายเกือบเบิดแม่นบ่
ได้ค่ะกลับไปแล้วใกล้จะหมดแล้ว
โอ้
รอบนี้ก็ได้ย่างลูก มันจะได้รอบเก็บตก
ใกล้แล้วเหลือแต่พอลูกชิ้น ห่วยเพชรอีหยังมาคือจัง บ่คือเก่าเป็นยังงามบ่เก่า
ใช่ไปทำสวยมา
บ่ <laughs> โอ้ไปจัดฟันมา
ใช่ค่ะ
ขอสังเกตไปจัดฟันมาใหม่ <laughs> ว่าอยู่ไปใส่ไปใส่โอ้นี่ครับขย้อน
ลาเริ่มค่ะแล้วมาเดี๋ยวมาอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
พอมีคนมาส่ง
โอ้ มีคนมาส่ง <laughs> นี่ครับร้านน้องบอมมื้อนี้ขายดีจนบ่มีของขาย นี่ครับ เหลือแต่อันลูกชิ้น นอกนั้นโล่งเลยขายดีแห้ง อ่าขายดีขายดี นี่ครับขายดีเข้ากับน้องบอม อ่าโอเคครับผม เบิ่งคักๆครับสายเหนือเฮาพี่หน้าเบิ่งคักๆนี่ครับ นี่ก็เนื้อเนื้อแข็งๆเนื้อกันมื้อนี้อะไร
โอ้ย
เป็นจังไดมื้อนี้เหตุการณ์
จัง
จังคือกันบ่
จัง
<laughs> ต่อต่อเก่งแห้งบ่
โอ้ยเก่งไรเบียด
พี่ต่อเก่งแห้ง <laughs> แจ้งว่าครับแบบนี้
ก็ให้หมื่นหก
หมื่นหก ได้ทุนอยู่บ่ล่ะ
ขาดทุน
หมื่นหกบ่ครับพี่น้อง สายเหนือสายเหนือ ส่วนสูงกับประมาณร้อยเศร้าห้านี่แหละครับ สายเถิกสายเหนือหมื่นหก เบิ่งน้ำกัน หนึ่งหมื่นหกพัน มาในขายแล้วบ่พอเลยพี่น้อง เขาจะสิจ่ายเงินตอนไหนอีกนี่ครับ ใครสิรับผิดชอบเงิน <laughs> นี่ครับ เอาใบไว้บัดนี้ครับเพื่อสิไปเบิกเอาอีก ผู้ใดอยากได้ก้อนก็ เสียเงินค่าใบให้เพิ่นอีก นี่ มาเอาพี่หน้ามาเอาพี่น้องสายเหนือเฮา แม่ไข่แม่ม่าน
ใครไม่ใครม่านสิออกแล้ว
ห่วยใกล้แล้วที่สัน
เอออีกบ่นัดให้บ่พอเดือนออก
บ่พอเดือนออกแน่นอนนี่ครับ
แน่นอนรับประกันให้
แม่ม่านใหญ่ๆ
เออ
โอ้สูงดีพร้อมตัวนี้
เออห้องสองเจ็ด
สูงก็ร้อย สามสิบห้าขึ้นอยู่นะพ่อเนาะ
เออร้อยสามสิบห้านี่ละร้อยสามสิบห้า
อยากสองหมื่นเจ็ด
เออ
นะครับท้องแก่ๆเนาะพ่อเนาะ
สิออกแล้วบ่พอเดือนออก
ใครต้องการกินน่องด่วนๆ
แม่น
สองหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ท้องแก่ๆพอแล้ววะ เบิ่งดากเบิ่งท้ายให้ ไปหาควาย ท้องแก่ไปเลี้ยง
อืม
สองหมื่นเจ็ดพันอันไหนมาอีละ
เออ
หน้าตา
สายงามหู้หู้
โอ้ดี
หูดีหูดี
นะครับสองเจ็ด
ตางาม
เบื้องหน้าตา
ตางามเอาให้ลูกงามงาม
ครับผมอืม เอาสองเงินเจ็ด ไผมักแม่ท้องแก่ๆ สูงอร่อยสามสิบห้านะขึ้น นี่ ท้องแก่ๆ
เดี๋ยวนี้เราบ่ทันกล้าเว้า
<laughs> สองเจ็ด <coughs> โอ้ย
หายากอยู่เด้เพราะว่าราคา
น่าสนใจอยู่ครับ อ้าวเบอร์โทรไปพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เออพอพันน้องกินเพี้ยน
น้องกินเพน
เออเออ
สองหมื่นเจ็ดทองแก่ๆบ่เกินเดือนหนึ่งได้กินน้อง
เออ เออคุยกันไหนเรียกน้อยๆครับลูกค้าล่ะ
ครับผมต่อรองได้นี่ครับตัวนี้ เอาท่าอยู่
เออมันสิออกแล้ว
ต้องสั่ง ครับผม
ตกออกก็สิบ่สามหมื่นกว่าบ่
ครับผม นี่แหละอ้าวใครสนใจ
เอาอดเอาจักอีกเดือนหนึ่งซะก็ให้ให้เดือนเดียว
โพสเอาอีกจักเดือนหนึ่ง ครับผม ได้กินน้องมาดิ
พี่น้องเลย
<laughs> นี่ ใกล้แล้วพ่อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้ไหมล่ะพ่อ
จะเอาน้ำเพิ่นเยอะเลยสองหมื่น แปดพัน เจ็ดพันแปดบ่
สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
เออห้องสามหมื่นกว่าลดลงแล้วให้ลูกชาย
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลดให้ลูกชายลูกฮัก
กำลังเบิ่งก้นเบิ่งดากอยู่
แล้วก็ดีเหลือสามร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะครับกำลังไก่ไก่กัน
เจ็ดพันแปดร้อย
สายเนื้อ
เจ็ดพันเจ็ดพันห้า
ครับผม
เอาไก่สิบเจนเนอะ
ราคาเนื้อ
โอเคก็ใจเนอะ
สองเจ็ดแปดไก่แล้ว กำลังอันนี้กัน สายเหนือเด้อพี่น้องราคาซื้อขายกันจริงประมาณนี้ ครับส่วนสูงประมาณร้อย สามสิบนี่ละ สูสีกันแล้วใกล้แล้วกำลังคุยกันเจรจากัน เบิ่งบรรยากาศสายเหนือแต่ว่าเต็มขอกไปละขึ้นเต็มรถพ่วงไปแล้วก็หลายคันแล้ว นี่ส่วนที่เหลือที่เขามาใหม่มีนะครับผมเหลือประมาณนี้เขากวาดไปเกือบเบิดแล้ว น้อยก็บ่มีควายขายเท่านั้นละ นี่นะเบิ่งเอา สองโคมสามหมื่น
เออ
อยาก สองโคม
สามหมื่น
ลูกผู้ลูกแม่พ่อ
ลูกผู้ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ลูกผู้โคมหนึ่งลูกแม่โคมหนึ่ง
เออ
สองโคมสามหมื่น รุ่นไพ่เซ่ยักหน่อยนะครับผมนี่ส่วนสูงประมาณร้อย เศร้าหา เศร้าหาบวกนะครับประมาณนี้ สองโคมสามหมื่น โอ้แต่ว่าเบิ่งเอาตามสภาพเลยพี่น้อง อาจจะ พร้อมแห้งแรงหน่อยจังหน่อย นี่ครับพร้อมแห้งแรงน้อย ตามสภาพมันละละ ขั้นอ้วนมันก็บ่ขายราคานี่หรอกนะครับผม สองโคมสามหมื่นนี่ครับลูกน้อยห้อยสัง อันนี้แม่ลูก ตามสภาพตามราคานะพ่อเนาะ อ้วนตามอ้วนจอยตามจอยนะครับผมตามราคาเลย
เออ
ตัวนี้นี่พ่อแม่นอยู่อีกตัวหนึ่งนี่
ตัวนี้เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อยซื่อๆ
เออ
มันมีหมื่น
เออ
โคมละหมื่นหาทั้งนั้นนะครับสองโคมสามหมื่น
เออ
พิเศษโอ้คือคักคือแน่แต่บ้านี้ แต่ว่าต้องเอาหลุดจอยๆนั่นนี่ได้มา
เออ
คันอ้วนกว่านี้มันสิแพงกว่านี้นะ
แม่น
<laughs> อาจารย์บ่ได้ครับเอาราคานี้ได้อยู่ นี่ครับเบอร์โทรได้ใส่บ่บาทนี่พ่อ
เพื่อโทษต้องลูกชาย
ไหนมอนมอนใส่หมวกนี่บ่
ไม่ได้หมวกเลย เอามาเลยช่วยเพิ่นนะหาม
มาแม่มาเอาเลขโทร
เพิ่นนะ
พ่อเราสิขายควายนี่ <coughs> เพชรตามไม่หมอยหันบ่ <laughs> เอาเลขโทรมาแม่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
หกหนึ่งศูนย์เก้า
หกหนึ่งศูนย์เก้าจะไหนเฮ็ดตามหน่อยๆมันเป็นไง
ยังนอนครับ
อยากนอน
แมนเมื่อยไร
เอามาเติมที่จะขวดจากไหน
เมื่อไร กล้วยมาได้ขายเบิ่งได้นี่
ขวดไม่ได้ขาย เอานี่ล่ะพี่น้องใครสนใจก็โทรมายามเมือง
หน่อยๆแน่แม่นเว้ย
แจ็คตัวบาททั่วหน่อยๆเจ็ดตัวตัวละ
พูดแม่นเว้ยเจ็ด เออ ตัวละสามมันเจ็ด
เอาทองไว้ตัวละสามพันเจ็ดร้อย
ตัวแม่ก็มี
ถ้านั่นเทิกล้วนเนาะบอกสามตัวเนาะ
เถอะ ตัวพีพีสู้
นี่ถ้านี่เทิกล้วนเอาเบิ้งเลยของเพิ่นตัวละสามพันเอ็ด
เจ็ด
สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดสามเจ็ดสามพันเจ็ดนะครับข้างคนกับแม่น ข้างคนนี้ก็ราคาเดียวกัน ม้วนหน่อยหน่อยกว่ากันสองพันกว่าบาทนี่ละ ห้องแซวแซวเบอร์โทรเดียวกันเด้อพี่น้องใครสนใจก็โทรมายามเมือง ซื้อขายคือขายจนเบิดจนบ่มีมองสิอันท้ายตัวแบบนี้ขายดีหลาย นี่ก็แม่สาวอีกตัวนี้โอ้ ขายดีครับ <coughs> มื้อนี้ จนบ่มีควายสิขายตัวนี้ ขายดีจนบ่มีควายขายบ่พ่อ เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวขายตัวหนึ่ง
แค่บาทละพ่อ
โอ้ยหมื่นพันกว่าบาท
หมื่นหนึ่งก็อีกพันกว่าบาทรุ่นพิมพ์นิยมเหมือนกัน แต่ว่าหามอ้วนได้เอารุ่นจอยๆมายังขายง่ายเพิ่นว่า มันบ่แพงนะพี่น้องนี่ครับ พันอ้วนกว่านี้มันจะแพงกว่านี้ อ้าวหมื่นหนึ่งพันก็อีกห้าร้อย รุ่นฝนปุยปุย นี่ รุ่นนี้ได้ต้องรุ่นนี้ สูงกับประมาณเมตร เมตรสิบห้านี่แหละ ประมาณนี้แม่สาวน้อย รุ่นนี้แถมเฮาไปในตัวพร้อม แถมเฮาแถมหยังไปพร้อมเต็มหางเลยเฮาอะไร พิเศษครับ พิเศษแถมเฮา เฮ้ย <laughs> เบิ่งเอาเลยพี่น้องกับพี่จะน่าเอา ตามสภาพราคาก็ยังถือว่า ตามสภาพมันละถ้าตัวดีกับบ่มีราคานี่ ครับ ไปใส่โทรศัพท์บ่บาทนี่
ฮะ
ครับผมใส่โทรศัพท์บ่ละบาทนี่
ว่าก็แล้วไปแล้วเบอร์โทรบาด
เบอร์ใดเนาะบาทนี่
มันชื่อไปหรอก
ชื่อว่าอะไรนะพ่อเนาะ อ่ารอบนี้ชื่อว่าอะไรไปชื่อมาใหม่รอบหน้าก็ชื่ออะไรดอกเบอร์โทร เป่าดูดูคือพ่อเนี่ยแตะน่ะสิชื่ออะไรดอกเบอร์โทร
ไปพ่อกันอยู่ห้วยพายหุ่นเบิด
ครับผม แน่ลองเพลงให้ฟังพร้อม
โอ้ละนอคนตัวนี้
<laughs> โอ้ละเนาะ เอาชื่อเบอร์โทรมาได้ครับรอบนี้นะครับผม
เอาไปพ่อกันห้วยพายก็ได้
ครับผมอ่ามันมันพ่อ ที่เด็ดว่าวันนี้
เจ็ดสิบสี่ร้อย
เจ็ดสิบสี่ร้อยครับว่าเอาที่เด็ดที่เด็ด แม่สาว
แม่สาวครับ
เจ็ดพันสี่ร้อย อีละ
เจ็ดพันสี่ร้อยซื่อๆไหนฟังมือผิดครับ
เจ็ดพันสี่ร้อย เป็นตัวแม่ แม่สาวน้อย ใครหารุ่นนี่อยู่ครับเจ็ดพันกว่าบาท รุ่นบิดคิงยาวๆนี่แหละ แม่สาว ส่วนสูงกับสิประมาณเมตร เมตรห้าเส้น เจ็ดพันสี่ร้อยอันไหนพี่ เจ็ดพันสี่ร้อย เบื้องหน้าตา เบื้องเกลือเบื้องเล็บ นี่ละใครสนใจ เจ็ดสิบสี่ร้อยอยาก เอา โทรมา
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสาม
อาจสมดีตะการ
ครับผมราชสมดีตการ
เจ็ดสิบสี่ร้อยบ่มีหมื่นนะครับ
เจ็ดสิบสี่ร้อยแม่สาว
ตายซุ่มสี่ตัว
สี่ตัวลอยวะทางนี้
ตัวละสี่พันห้า ตัวแม่สองตัวผู้กับบักดอนตัวตัวใหญ่บ่แม่น
ตัวใหญ่มาแมน นี่แต่ม้วนหน่อยๆนี่ ตัวแม่เบิดบ่เนี่ย
ตัวแม่สองตัวตัวนี้กับตัวนี้
อืม
ส่วนบักดอนน้อยๆกับตัวนี้ เอาใส่กันตัวละสี่พันห้า
โคมละ
ว่าจะตัวเลย
สี่ตัวนี่บ่
เออ
ถึกตัวละพันมันบ่อยู่นี่
ตัวละสี่พันห้า
บ่ อยาก ตัวละสิบสี่เอ้ยตัวละสี่พันห้า บ่แม่นคู่บ่ เอาเป็นคู่บ่ นี่บ่ แจ้งไฟเป็นไฟห้องด้วยกันอยู่
ก็บักดอน
คนสีเซลเซล บักดำนี่แม่นบ่
ตัวแม่
บักดำนี่โอ้เป็นตัวแม่ตัวแม่จักบาทตัวนี้
ตัวละสี่พันห้า
ตัวละสี่พันห้าเมา ราคาเมาเพิ่นว่า ห้องไว้ซื้อดอกนะครับเบิ่งเอา ห้องแซวแซวเลยเด็กหน่อย เป็นยังไง ฮะทีละ ตัวแม่ ตัวแม่ตัวผู้ตัวดอนตัวนั้นกับตัวดอนนะครับผม บ่ครับพ่อ เบอร์โทรเบอร์อะไรเบอร์เก่าอยู่บ่ เบอร์เก่านะเด้อพี่น้องเบอร์ของ ตัวเด็กหน่อยไลน์น่ะนี่ครับ